สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็ม เจ Farm by ไฟดำ Channel ครับ วันนี้จะพามาปล่อยไส้เดือน ที่ ลงที่อยู่ใหม่ครับ อันนี้เขาได้พ่อแม่พันธุ์มาครับสิบกิโลเมื่อนี้ bedding ที่เราเตรียมไว้ครับขิงว่าขิงว่านม แช่น้ำเรียบร้อยแล้วบอแช่ที่ผลนะครับแช่แล้วก็ เอามาพึ่งให้มัน หมาดแล้วนะครับ พร้อมที่จะปล่อยไส้เดือนแล้วนะครับตอนนี้ เราได้พันธุ์มานะครับ เป็นพันธุ์ AF นะครับ เน้นผลิตปุ๋ย ผลิตมูลไส้เดือน นี่คือการเริ่มต้นครับมื้อนี้ก็ได้เริ่ม ลงปล่อยเลยนะครับ กระจายไปนะครับ
Yeah.
อีกชุดอีกชุดนะครับ หลักการนะครับ มาดูนี่ครับ หลักการว่า bedding เขา โอเคบอนะครับเบิงเบิงจับเวลาได้ครับ ว่า เขา จะมุดลงภายในมาถึงนาทีสองนาทีนะครับ นี่คือ bedding เขาพร้อมนะครับ เราต้องแช่ให้ได้นะครับ แช่ให้มันเพื่อที่มันให้มันคายแก๊ส คัน bedding บ่ดีนะครับ มันก็สิบ่มุดลง มันสิหนีอย่างเดียวครับ อันนี้เขามุดลงแล้วนะครับ ปล่อยเลย ได้มาสิบกิโลครับนี่ มันเลี้ยงในกะละมังครับกะละมังนี่ มันใส่ประมาณสองถึงสามขีดครับ แล้วแต่การจัดการของฟาร์ม แต่ละฟาร์มแต่ละ ความถนัดนะครับ ของผมพื้นที่ของผมมันเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นคอกหมูเก่านะครับเลยมา ดัดแปลงครับ ดัดแปลงเป็นบ้าน น้องเดือนครับ เจริญเติบโต ปังปัง นะครับก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเขาจะมุดลงเองครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ได้ bedding เก่ามานำนะครับ ที่อยู่เก่าที่อยู่เดิมนะครับ มาพร้อมนะครับ เห็นไหมครับ ผ่านไปสักประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับหรือสองเดือน มันก็จะเพิ่มเท่าโตได้ครับ แล้วก็มาสังเกตข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นขี้ ขี้ไส้เดือนมันจะเป็นเม็ดน้อยๆนะครับ เข้ากับมา ร่อนมา เอาไปขายได้นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ เป็นกองเป็นกองมันมันสิมุดลงเองนะครับ ท่าน bedding เข้าโอเคนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียว
อุ๊ยลงแล้ว
อ่าไปหมดแล้วครับ มันจะไม่เหลืออยู่ข้างบนนะครับ
ลงหมดแล้วค่ะ
มันจะไปอยู่ข้างล่าง พอมันกินเสร็จแล้วเนี่ย มันมันสิขึ้นมาขี่ข้างบนครับ นี่คือขี้ไส้เดือน นี่คือ bedding เก่านะครับ ครับ ลงไปแล้วครับ ไม่ถึงสองนาทีครับ มันจะลงเองเลย อ้าวปังปัง
อุ๊ยแป๊บเดียวลงไปแล้ว
ได้ นาทีเดียวครับเนี่ย พันธุ์ AF ครับ เป็นพันธุ์ที่นิยมที่สุดแล้วนะครับ ในการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ กินเก่งให้ขี้เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ มาดูตรงใกล้ๆครับ นะครับ อ่า ปล่อยลงไปเลยนะครับ แป๊บเดียวมันก็สิมุดลงนะครับ ปล่อยลงไปเลย จุดเริ่มต้นนะครับ เมื่อนี้ได้ทักไปหาไอ้ท่าน มันได้แค่สิบโลครับก็เลยผมเตรียม bedding ให้มันแค่นี้ครับ แต่อนาคตครับก็สิขยายเป็นมันเต็มนะครับตรงนี้ อ่าไหวไปโลด มีไหมมีไข่ไหม
พอดี
มีป่ะ
พอดีสุดๆเลย
อ่า เขียนมาหน่อยเนาะว่าคำนวณออกมาว่าสิบโลเนาะ วางไปเลยครับ มันจะมุดลงเองนะครับ
มันไม่หนักเลย มันก็มันก็สีเหลือง เหลืองไม่อยู่ไม่อยู่
ถ้ามันบ่มุดนี่แสดงว่า bedding เขามีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ แช่ยังบ่ร้อน เอ้ยยังยังความร้อนยังบ่เบิดนะครับ หรือว่า มันแฉะเกินไปนะครับ แต่ถ้ามันมุด นะครับ ถ้าเราปล่อยแล้วมันมุดลงปึ๊บเลยนี่ แสดงว่าโอเคครับ อ่ากล้องมาดูใกล้ๆครับ ดูดูเขามุดลง เบิ่งครับ เบิ่งมันมุดลงครับ แป๊บแป๊บเดียวครับพี่น้อง ยุบยับยุบยับลงเลยครับ นะครับ มาถึงสองนาทีครับ เกลี้ยง หายไปเลยครับ อัตราการปล่อยนะครับ บางเจ้าก็ว่า ตารางเมตรละเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่ที่เห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ตารางเมตรละเท่าไหร่วะ แต่ว่ากะมังหนึ่งเนี่ยเพิ่นใส่ สองถึงสามขีดนะครับ ไส้เดือนโลหนึ่งจะได้อยู่ประมาณห้ากะละมังนะครับ ขี้วัว bedding มันก็ได้หนึ่งกระสอบได้อยู่สี่กะมังครับ เนาะ ปล่อยเข้าไปเลยครับ โรงเรือนที่ดีนะครับสำหรับเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย เอ่อมันไส้เดือนมันจะบ่มักแสงนะครับ ไม่ชอบแสงสักเท่าไหร่นะครับ มันถึงจะอยู่อยู่ข้างล่างนะครับ เวลากินมันก็จะกินแล้วก็ขึ้นมาขี่ข้างบนนะครับ มันก็ เฝ้ากินเฝ้านี้เฝ้าลงไปอยู่ตารางอย่างเดียวครับ ไส้เดือน อ่าเดี๋ยวอันสุดท้าย
ที่หาใหม่
ครับเราเตรียม bedding ไว้พอดีนะครับสิบกิโลนะครับ
อยู่ที่เป๊ะ
อ่าเป็นประมาณนี้ครับ ปล่อยมันไปเลยนะครับ ให้เขามุดลงเองครับ อืม อืม วันนี้เป็น จุดเริ่มต้นนะครับมื่อนี้ผมปล่อยไปที่สิบกิโลนะครับ
น่าเอามาทำเป็นเลยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้า มีโอกาสก็จะได้เอาเพิ่มขยายตรงนี้ให้มันเต็มนะครับ แล้วก็จะได้ทำเต็มรูปแบบนะครับ อ่ะรอดูมันมุดลง bedding เก่า โรยหน้าเขาไว้นะครับ มันถือแสงไม่ได้ครับ มันไส้เดือนมันบ่มักแสง มันก็สิมุดลงอย่างเดียว นี่คือถ้า bedding เราโอเคนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย คลิปนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งการปล่อยไส้เดือนนะครับ ลงบ้านใหม่นะครับ คอกนี้จะจะเฮ็ดเป็น ทรงยาวนะครับ ไม่ไม่ได้อยู่ในบล็อกที่มี บล็อกเป็นห้องคั่นนะครับ หรือว่า ในกะละมังนะครับ ก็อยู่ที่การจัดการของเฮานะครับ ว่าเฮาสะดวกแบบใดนะครับ ก็เลือก เลือกจัดการหรือว่าเลือกเลี้ยงไว้ตามความถนัดของเฮานะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องไปเลียนแบบ ของใครนะครับ เบิ่งศึกษา ศึกษาลักษณะนิสัยของมันแล้วว่ามันเป็นอยู่จั่งใดเราก็เอามาประยุกต์นะครับ ในสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับ มันเหย้ารถมากครับเมื่อกี้กำลังหมดลง มันก็จะชอนชัยเข้าไปอยู่ ที่อยู่ใหม่ของมันนะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้เขา โอเคครับ คลิปหน้าครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าไส้เดือนมันกินอิหยังเป็นอาหารครับ แล้วก็ การดูแลแต่ละช่วงเวลาต้องเฮ็ดแบบใดแหน่ ถึงจะ ทำธุรกิจตัวนี้ ไปได้อยู่รอดนะครับ โอเค คลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ